พระธรรมทูตรุ่น 6 จำนวน 28 รูปจาก 4 ประเทศ ได้แก่ประเทศไทย กัมพูชา เวียดนาม และลาว ที่เข้าร่วมหลักสูตรศึกษาและปฏิบัติธรรมเชิงลึกณแดนพุทธภูมิ กับสถาบันโพธิคยาวิชาลัย 980 เป็นรุ่นแรกที่ต้องผ่านการเข้าวิปัสสนากรรมฐานเป็นเวลา 30 วัน ก่อนการเดินทางมายังประเทศอินเดีย เพื่อศึกษาเส้นทางตามพุทธประวัติขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า พระธรรมทูตที่เข้ารับการอบรม ถือเป็นความหวังของการเผยแผ่ และเป็นแบบอย่างของการปฏิบัติเพื่อให้เกิดศรัทธานำไปสู่ความเชื่อมั่นของชาวพุทธที่จะดำเนินชีวิตบนหลักธรรม
เพราะฉะนั้นสิ่งต่างๆเนี่ยวันนี้ผมบอกได้เลยว่าอยู่กับใจ ถ้าพวกเรามีใจที่มั่นคงยกจิตข่มจิตเพ่งจิตตามที่หลวงพ่อพระธรรมวรนายกเนี่ยได้พร่ำสอนนะฮะผมมั่นใจครับว่าสังคมของเราชาวพุทธจะยืนอยู่ได้อีก ตราบเท่าพุทธกาล 2,400 ปีแน่นอนนะฮะ
ในสิ่งที่ผมสัมผัสมาในฐานะสื่อมวลชน ถ้าท่านสามารถทำได้อย่างที่ว่า โดยการนำคำสอนของพระพุทธเจ้าไปปฏิบัติอย่างแท้จริง ผมมั่นใจว่าพุทธพลิกโลกที่ท่านจะเดินทางไปทางนั้นสำเร็จแน่ครับ
การเผยแผ่พระศาสนาของพระธรรมทูตในรุ่นที่ผ่านมา เป็นแบบอย่างให้กับพระธรรมทูตรุ่นต่อๆไป ซึ่งถือเป็นการเชื่อมโยงโดยใช้ศาสนาเป็นสื่อกลางให้กับ 3 สถาบันหลัก คือบ้าน วัด โรงเรียน
ฉะนั้นบ้านวัดโรงเรียนต้องเข้ามาเกี่ยวข้องด้วย พยายามทำการบ้านอย่างนี้ไว้นะครับ ก็คิดว่าน่าจะสำเร็จด้วยความศรัทธาร่วมกันว่า การอธิบายกับ ผู้ที่เกี่ยวข้องไม่ใช่ของง่าย แต่ว่าด้วยศรัทธานั้นก็ไม่ใช่ของยากนะครับ พระเองท่านก็มีความเป็นเอกะเหมือนกัน ครูโรงเรียนก็มีเจ้าสังกัดเหมือนกัน ชาวบ้านก็มีการงานอาชีพเหมือนกัน เพราะฉะนั้นเราพยายามจะรวมกันไว้ ถ้าสำเร็จอีก 20 ปี อีก 10 ปีข้างหน้า คนเหล่านี้เป็นพระภิกษุสงฆ์ที่ดี เป็นผู้ครองเรือนที่ดีนะครับ สักครึ่งหนึ่งสัก 20% ผมว่าทุกฝ่ายก็คงสาธุได้พร้อมกันเนี่ยนะครับ
ท่านเลขาธิการ
พระเทพโพธิวิเทศผู้อำนวยการหลักสูตร เน้นย้ำกับพระธรรมทูต 4 ประเทศ ให้ยึดการปฏิบัติและเผยแผ่ในแนวทางขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เพื่อรักษาไว้ซึ่งศรัทธาของชาวพุทธ
พระจะสามารถอยู่ได้อยู่รอดเนี่ย จะต้องมีศรัทธา ให้โยมทั้งหลายมีศรัทธาต่อเรา แล้วเราก็มีศรัทธาต่อองค์พระศาสดาของเรา จึงจะอยู่ได้ ขอท่านมีศรัทธา มีศรัทธาเป็นตัวนำ แล้วให้ศรัทธาของท่านที่มีต่อศาสดาเนี่ย แผ่ไปถึงโยม ให้โยมมีศรัทธาต่อเรา เมื่อโยมมีศรัทธาต่อเราแล้ว เรื่องการประกาศพระพุทธศาสนาไม่ต้องห่วงละ
การอบรมพระธรรมทูตเพื่อสร้างกองทัพธรรมที่เข้มแข็ง จึงเป็นดังคำกล่าวของพระธรรมวรนายก ประธานโครงการส่งเสริมพระสงฆ์ไปศึกษาและปฏิบัติธรรมเชิงลึกณแดนพุทธภูมิที่ว่า หลักสูตรของสถาบัน เป็นเสมือนการตอกย้ำความรู้เดิม เสริมความรู้ใหม่ เพื่อความหวังปลูกพืชคุณธรรมให้งอกงาม ด้วยการสร้างและรักษาศรัทธา เพื่อขยายผลการทำหน้าที่ของพระธรรมทูต อนุวัฒน์แสงสวัสดิ์ถ่ายภาพพชานิลังโส TNN24 รายงานจากประเทศอินเดียค่ะ